ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เปรียบเทียบให้ฟังเพราะมันมีข้อดีข้อเสียขึ้นอยู่กับสินค้ากลุ่มเป้าหมายและความถนัดของแต่ละคนด้วยค่ะ ข้อดีของการไลฟ์ก็มีหลากหลายนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการไลฟ์เนี่ยช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้มากๆ อย่างเวลาเราซื้อของบน TikTok เนี่ยเราก็มักจะซื้อตอนไลฟ์ใช่ไหมคะ เพราะเราเห็นตัวเจ้าของเป็นๆเลยอะที่เขากำลังไลฟ์อยู่ เราคิดว่าเขาคงไม่หลอกเราหรอก แล้วเราก็เห็นคนที่เขากำลังหยิบสินค้าใส่ตะกร้าพร้อมๆเรา โอ้โห มีตั้งแบบ สามสิบ คน ห้าสิบ คนก็ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมคะ แล้วมันก็กระตุ้นทำให้เราเนี่ยอยากจะกดสั่งซื้อ สอง เป็นช่องทางสร้างการมีส่วนร่วมของลูกค้าได้อย่างดีทำให้เรากับลูกค้าใกล้ชิดกันมากขึ้น และเราก็รู้ความต้องการของลูกค้าเรามากขึ้นค่ะ เพราะมันคือ two way communication สาม กระตุ้นการตัดสินใจซื้อ เพราะเวลาลูกค้าเห็นโปรโมชั่นเฉพาะในไลฟ์บวกด้วยเวลาที่จำกัดนะคะลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อทันที สี่ การไลฟ์ต้นทุนต่ำกว่าการซื้อโฆษณาสื่ออื่นๆ ข้อที่ห้า หากร้านเรามีการไลฟ์ส